ธรรมะเป็นของลึกเป็นของที่สูงเป็นของที่ลึกลับจำเป็นจะต้องอาศัยความภาคเพียรพยายาม กระทำบำเพ็ญตนให้ถูกต้อง ตามทำนองครองธรรม เรียกว่าทำความเพียร ไม่ได้ทำวันหนึ่งแล้วก็ไม่ทำอีกก็ทำไปเรื่อยๆจนลมหายใจไม่มี สิ้นลมปราณเมื่อไหร่จึงหยุด ถ้าหากยังมีการผุดการเกิดอีกต่อไปจะต้องมาทำต่ออย่างพวกเราทำอยู่ณบัดนี้ อดีตที่ล่วงมาเราไม่สามารถ ที่จะพยากรณ์ว่าเราเกิด เป็นอะไรที่ไหนอย่างไรไม่ทราบ เพราะยังไม่มีญาณถ้าผู้มีตาทิพย์หูทิพย์ ผู้มีญาณมีฤทธิ์อาจสามารถทราบได้ ถึงแม้ว่าจะไม่ทราบก็ตามเถอะ เราเชื่อว่าการทำ ซึ่งคุณงามความดี คุณงามความดีจะต้องตอบจะต้องสนอง ถ้าไปทำความชั่วความชั่วก็ตอบสนองเช่นเดียวกัน อันนี้เชื่ออย่างนี้ เรียกว่าการพยายามทำซึ่งคุณงามความดีว่าความเพียร แล้วก็มีสติมีสติ สำหรับ ปกครองป้องกันดวงใจ ไม่ให้เสสายไปในอารมณ์อันชั่วช้าลามก สติแปลว่าความระลึกได้ อันนี้เป็นอย่างนั้นถ้าขาดจากสติแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ พูดก็ไม่รู้ภาษา จำเป็นจะต้องอบรมตนให้เป็นคนมีสติมั่นคง เมื่อมีสติ สมบูรณ์แล้ว จิตใจมันที่กวัดแกว่งวุ่นวายก็อยู่ตามปกติ เรียกว่าสมาธิ คือการทำจิตให้อยู่ในอารมณ์อันเดียว เรียกว่าสมาธิคือความตั้งใจมั่น จะทำอะไรก็ตามถ้ามีสมาธิแล้วสำเร็จ ถ้าศรัทธาสมาธิไม่มีไม่สำเร็จ เหตุนั้นธรรมะทั้งหลายจึงมารวมกันอยู่ที่ นี่ เมื่อมีสมาธิแล้วจะต้องแสวงหาดวงปัญญาคือแสงสว่าง แสงสว่างภายในคือดวงปัญญา แสงสว่างภายนอกได้แก่ไฟที่ติดตามไว้จะเป็นไฟที่ก่อขึ้นด้วยรุ่นฟืนก็ตาม ไฟฟ้าก็ตามเป็นแสงสว่างภายนอก ไม่สามารถจะสอดส่อง เข้าไปสู่ถ้ำและท้องมหาสมุทรทะเลได้ เหมือนดวงปัญญา ท่านจึงผูกสุภาษิตรับรองว่านัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี